พลังแห่งคุณธรรมสาดสะท้อนในรัตติกาลข้าหลินเซียนขอสาบานต่อสายน้ำนี้ จะคงซื่อสัตย์ในใจ
เดินวิถีเซียน Walking the Immortal Path ตอนที่ 13 สิ่งที่ข้ามีเหนือกว่า ภายในป่าลึกหลังบ้านแสงจันทร์สัตว์ส่องลอดกิ่งไม้ลงมาเป็นเส้นสายต้นไม้เซียนที่พ่อเคยปลูกตั้งตระหง่านอยู่ตรงหน้าใบของมันมีประกายแสงระยิบราวหยดน้ำแข็ง ส่วนผลไม้สีม่วงกลมโตกลับแผ่วพลังปราณออกมาจางๆจนบรรยากาศรอบตัวอบอวลไปด้วยพลังวิเศษ หลินเซียนยืนนิ่งสายตาจับจ้องต้นไม้นั้นแววตาเต็มไปด้วยความซาบซึ้งและหนักแน่น พ่อท่านปลูกสิ่งนี้ไว้เพื่อข้าข้าจะใช้มันไม่ให้สูญเปล่าเพื่อปกป้องท่านแม่และตัวข้า เขารู้ตัวเองดีรากวิญญาณของตนต่ำต้อยกว่าคนทั่วไปมากหากจะเดินตามตำราอย่างเดียวย่อมไม่ทันใครไม่พ้นจะถูกทิ้งไว้เบื้องหลังตลอดไป ดังนั้นเขาต้องสร้างเส้นทางที่ไม่เหมือนใคร มือเรียวของเขาเอื้อมไปเด็ดผลไม้ลูกหนึ่งมากัดช้าๆน้ำหวานหอมไหลซึมลงลำคอพลังปราณเย็นไหลเข้าสู่เส้นลมปราณทันทีแต่หลินเซียนไม่รีบร้อนเขานั่งขัดสมาธิปล่อยให้พลังนั้นซึมเข้าสู่ร่างกายอย่างระมัดระวัง ตำราเขียนไว้แค่ผลอหวินฮวานี้ผลไม้แห่งเมฆาและดวงดาวเพียงอย่างเดียวแม้จะทรงค่าแต่เหตุใดตำราจึงไม่กล่าวถึงรากกิ่งก้านหรือแม้แต่ใบ ยังไงเสียมันก็คือต้นไม้ที่มีพลังเซียนทุกส่วน เขาเริ่มขบคิด ไก่2ตัวเป็ด3ตัวออกไข่ได้5ฟองไม่ต่างกับไก่1ตัวเป็ด4ตัว ก็ออกไข่ได้5ฟองเช่นกัน เส้นทางต่างกันย่อมพาไปสู่จุดหมายเดียวกัน หากข้าทำตามตำราทำตามสิ่งที่ร่ำเรียนมาข้าก็จะพัฒนาช้ากว่าพวกนั้น เพราะข้าไม่มีทรัพยากรอะไรสู่คนพวกนั้นได้เลย ดังนั้นข้าจะคิดค้นเส้นทางของข้าเอง สมบัติเซียนเดียวที่ข้ามีเหนือพวกนั้นคือปัญญาของข้าเอง แววตาของเขาเปล่งประกายนั่นคือความเชื่อมั่นในวิถีที่เขาสร้างขึ้นเอง เขาพึมพำกับตนเองพลางใช้มีดสั้นตัดเปลือกไม้เก็บใบแก่กับใบอ่อนมาทดลองอบแห้งและบดละเอียดพร้อมทั้งขุดดินรอบรากออกมาเล็กน้อยผสมกับสมุนไพรพื้นบ้านที่ท่านย่าเคยสอนสร้างเป็นโอสถหยาบที่ไม่เคยมีบันทึกในตำราใด เมื่อเขากินผลไม้ส่วนหนึ่งพร้อมโอสถที่ทำขึ้นใหม่ปราณในกายพลันปะทุรุนแรงลมหายใจเริ่มถี่แรงเส้นเลือดทั่วร่างกายพองโตเหมือนจะแตกออกแต่เขากลับกัดฟันอดทนจิตใจแน่วแน่ไม่หวั่นไหว เสียงครืน ดังขึ้นในจิตใจคล้ายฟ้าคำรามเส้นลมปราณทั้ง12เส้นสั่นสะเทือนปราณจากผลไม้และโอสถแทรกซึมรวมกันก่อเป็นแรงกดดันมหาศาลทำให้ร่างของเขาสั่นสะท้านจนเลือดซิบออกมุมปาก ข้าต้องตั้งใจยิ่งกว่านี้ เขาครุ่นคิดทบทวนความรู้ทุกอย่างที่เขาร่ำเรียนมา4 ปีและจากที่เขาได้อ่านมาจากหอตำราพลางสำรวจตัวเอง ตอนนี้ข้าสำเร็จพลังปราณวารีในระดับหนึ่งได้แล้ว เขาเงยหน้าขึ้นมองต้นไม้เซียน เจ้าคือต้นไม้เป็นธาตุไม้ธาตุน้ำและไม้ส่งเสริมกันได้ งั้นข้าจะใช้ปราณวารีส่งเสริมเจ้า หลินเซียนหลับตาลงค่อยๆสูดลมหายใจเข้าลึกเขาเพ่งสมาธิจนพลังปราณในกายเริ่มเคลื่อนไหวช้าๆราวกับสายน้ำที่ไหลรินตามลำธารละอองปราณสีฟ้าอ่อนค่อยๆรวมตัวหนาแน่นขึ้นทีละน้อยก่อเกิดเป็นม่านหมอกน้ำบางๆหมุนวนรอบร่างกายของเขาเสียงน้ำหยดดังติ๋งๆราวกับธรรมชาติตอบรับการปรากฏของปราณวารี เพียงครู่เดียวละอองปราณเหล่านั้นกลับกลายเป็นเส้นสายเล็กละเอียดคล้ายหยาดฝนโปรยปรายในยามเช้าล้อมรอบร่างเขาเป็นวงกลมเมื่อเขาเคลื่อนมือไปด้านหน้าปราณวารีทั้งมวลก็ถูกนำพาไหลออกตามเจตจำนงของเขาราวกับแม่น้ำที่หาเส้นทางสู่ทะเล เขาค่อยๆส่งพลังนั้นลงสู่รากของต้นไม้เซียนที่ฝังลึกอยู่ใต้พื้นดินละอองน้ำใสแทรกซึมเข้าไปทีละหยดหยดเหมือนสายฝนซึมเข้าสู่ดินแห้งผากขณะเดียวกันเขายังไม่หยุดแค่นั้นแต่กลับขยายปราณออกไปอย่างต่อเนื่องให้ละอองวารีนั้นแผ่ซ่านขึ้นตามลำต้นกระจายไปสู่กิ่งก้านและใบทุกใบ ทันใดนั้นใบของต้นไม้เซียนที่เคยเงียบสงบกลับสั่นไหวเบาๆสีเขียวเข้มกลายเป็นสดใสระยิบตาปราณธาตุไม้ที่แผ่วเบาในคราแรกพลันปะทุรุนแรงขึ้นราวกับต้นไม้ทั้งต้นกำลังหายใจพลังแห่งชีวิตพุ่งพรวดออกมาจนสัมผัสได้ชัด กลิ่นหอมอ่อนๆของไม้ผสมผสานกับความชื้นเย็นของปราณน้ำลอยปะปนในอากาศราวกับป่าใหญ่ตื่นขึ้นจากการหลับไหลเสียงใบไม้ไหวซู่ซ่าไม่ต่างจากเสียงเพลงที่ธรรมชาติขับขาน หลินเซียนลืมตาขึ้นช้าๆแววตาเขาเปล่งประกาย ธาตุน้ำเกื้อหนุนธาตุไม้ หากใช้ให้ถูกต้องต้นไม้เซียนย่อมเปล่งพลังได้ยิ่งกว่าที่ตำราใดเคยกล่าวไว้ ละอองน้ำใสยังคงหมุนวนรอบต้นไม้เซียนอย่างช้าๆซึมซับเข้าสู่รากลำต้นและใบทุกใบราวกับต้นไม้ทั้งต้นกำลังอาบน้ำฝนในยามรุ่งอรุณทั้งป่าโดยรอบเหมือนพลันเงียบสงัดเหลือเพียงเสียงลมหายใจของหลินเซียนกับเสียงใบไม้ที่สั่นไหว ทันใดนั้น กิ่งก้านสูงสุดของต้นไม้เซียนสั่นสะท้านเบาๆก่อนที่ดอกเล็กๆจะผลิบานขึ้นอย่างฉับพลันกลีบดอกสีเงินโปรยปรายลงมาดุจเกล็ดหิมะยามค่ำคืนแต่ละกลีบเปล่งประกายอ่อนโยนราวแสงดาวในฟากฟ้า ผลไม้สีม่วงที่เคยห่อหุ้มด้วยหมอกปราณบางๆตอนนี้กลับเรืองแสงเจิดจ้าลายเส้นสีทองปรากฏขึ้นบนผิวของมันทีละเส้นๆคล้ายรอยสลักโบราณที่เทพสวรรค์ลงมือสลักไว้แสงนั้นทอประกายกระจายออกไปจนป่าโดยรอบสว่างขึ้นราวกลางวัน รากของต้นไม้สั่นสะเทือนเล็กน้อยก่อนที่ดินใต้โคนจะเปล่งประกายสีเขียวเข้มราวกับพลังชีวิตจากใต้พิภพถูกปลุกขึ้นมาเสียงตึงงงตึงงง ดังสะท้อนในดวงจิตหลินเซียนเขารู้ทันทีว่านี่คือต้นไม้เซียนที่ตอบรับต่อพลังของเขา ผลไม้บางลูกที่ยังอ่อนเขียวอยู่พลันสุกงอมเป็นสีม่วงเข้มในพริบตากลิ่นหอมหวานลอยบวนยิ่งกว่าคราแรกขณะเดียวกันใบไม้หลายใบก็เปล่งแสงอ่อนโยนราวกับกำลังมอบพรจากธรรมชาติ หลินเซียนหอบหายใจเหงื่อชุ่มทั่วร่างแต่ในแววตากลับเต็มไปด้วยความปีติ นี่คือพลังของการเกื้อกูลน้ำกับไม้พลังทั้งสองเมื่อรวมกันย่อมผลิดอกออกผลยิ่งกว่าที่ตำราใดเขียนไว้ เขายกมือรับกลีบดอกสีเงินที่ร่วงหล่นมากลางฝ่ามือพลังปราณอ่อนโยนจากมันซึมเข้าสู่กายทำให้จิตใจสงบนิ่งราวกับได้ยินเสียงกระซิบของพ่อผู้ล่วงลับที่ฝากต้นไม้นี้ไว้ แววตาของหลินเซียนกลับเปล่งประกาย นี่แหละเส้นทางที่เป็นของข้าเอง หลินเซียนใช้เวลา1 เดือนอยู่กับต้นไม้เซียนนี้เขาค่อยๆทานผลไม้สีม่วงทองที่ออกผลมากมายแล้วเดินลมปราณไปเรื่อยๆในที่สุดปราณที่สะสมพลันแตกกระจายเสียงปัง ดังในหูราวกับกำแพงแตกสลายระดับพลังของเขาก้าวพ้นจากขั้นกลางระดับพื้นฐานปราณพุ่งเข้าสู่ขั้นปลายอย่างสมบูรณ์ ร่างของเขาสั่นไหวอยู่ครู่หนึ่งก่อนพลังจะเริ่มนิ่งสงบลงสีหน้าซีดเผือดแต่แฝงด้วยรอยยิ้มบางๆเขารู้ชัดว่านี่เป็นเพียงก้าวแรกหากต้องการก้าวต่อไปสู่แกนปราณขั้นต้นเขาจะต้องเสี่ยงมากกว่านี้อีก หลินเซียนเงยหน้ามองฟ้าลมกลางคืนพัดเอื่อยเสียงนกกลางป่าดังก้องคล้ายขับขานต้อนรับผู้ที่ก้าวพ้นกำแพงแรกทว่าในเงามืดเบื้องหลังกลับมีสายตาลึกลับคู่หนึ่งกำลังจับจ้องการฝึกฝนของเขาอย่างเงียบงัน